ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้ก็เช้าวัน วันศุกร์ที่สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมสวนของอาจารย์ครับ เป็นทุเรียนเสียบข้าง อายุก็ สี่ ปีกับ แปด เดือนครับ ให้ผลผลิตเป็นปีที่สอง ปีที่แล้วสวนนี้ได้ไม่กี่ลูกครับ เนื่องจากมันต้นมันยังไม่สมบูรณ์ ปีนี้ก็เป็นปีที่เอาจริงเอาจังกับการให้ผลผลิตนะครับ เนี่ยครับ ดอกจะมาประมาณนี้แล้วครับ เหยียดตีนหนูเนาะ มาเต็มต้นเลยครับ หลังจากที่ได้สะสมอาหารไปช่วงต้นเดือนมกราคม และมีการแต่งกิ่งแขนงออก ซึ่งอาจารย์ผมบอกว่าน่าจะเป็นการแต่งกิ่งช้าไปหน่อย แล้วก็ให้ให้ปุ๋ยช้าไปหน่อยครับ มันไม่เข้ากับจังหวะของใบที่ออกมา ครับ ต้นนี้อัดน้ำไปเมื่อเช้าครับ ตุ่มตาก็เริ่มออกมาเนาะ มีทั้งตาใบและตาแขนงครับ นี่จะเป็นช่วงตาแขนง ตาดอกจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ครับ จะอยู่ข้างบนบนครับ เดี๋ยวพาไปเดินดูทั่วๆนะ ต้นนี้เยอะเลยครับ ดอกมาเพียบ เห็นไหมครับเพื่อนๆ แสงอาจจะไม่ค่อยสว่างสักเท่าไหร่ เป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยฮะ ข้างบนนู้น ดอกมาเยอะมากครับ ข้อสำคัญคือเราต้องอัดน้ำให้เยอะก่อนช่วงนี้ เพราะว่าดอกมันออกมา น่าจะพอต้นแล้ว ก็ต้องอัดน้ำไปเลยครับ กิ่งนี้กิ่งซ้อนกันเนาะ พอหลังเก็บเกี่ยวแล้วก็น่าจะเอาออกหนึ่งกิ่งหรือสองกิ่งครับตรงนี้ เรามาดูต้นนี้ครับ ต้นนี้สมบูรณ์ สมบูรณ์มากเลยครับ ดูว่ามันจะออกเยอะไหม สูงก็ประมาณหกเมตร มาดูกันครับ อืม มาเพียบเลยครับดอก คาดว่าผลผลิตปีนี้น่าจะ พอใจนะฮะ ถ้ามันไม่ เกิดอุบัติเหตุ ปัญหาต่างๆอีกเยอะ ก่อนที่จะให้ผลผลิตนะครับ กิ่งแบบนี้มันจะเป็นเยอะครับ ต้นนี้ก็ถือว่าใหญ่ครับ ใหญ่ใช้ได้อยู่ ดอกรุ่นสองนะครับ รุ่นแรกอาจจะนิดหน่อยครับ น่าจะเอาออก นะครับ รุ่นมะเขือพวงเล็ก ไม่รู้จะเห็นไหม ดอกไหลมาเยอะมากครับ เป็นทุเรียนเสียบข้าง อายุ สี่ปีกับแปดเดือน เนี่ยการให้น้ำของที่นี่คือ เจาะสายครับ เจาะแป๊บ เจาะแป๊บน้ำแล้วให้มันไหลท่วม เจิ่งนองไปเลยฮะ พาไปดูกิ่งเยอะๆกัน สวนนี้เป็นสวนอาจารย์ผมครับ ก็ประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบต้นเนาะ พื้นที่ก็สามไร่กว่าๆ ต้นนี้ก็ต้นสมบูรณ์ครับ ออกเยอะมากครับ ก็ร้อยละแปดสิบของสวนนี้ก็เป็นพันธุ์หมอนทองนะฮะ ส่วนพวงมณีก้านยาวอะไรมันจะช้าครับ ต้นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งเลย รุ่นมะเขือพวงนะครับ ต้นนี้จะออกก่อน นะครับ ระบบน้ำมันก็ยังไม่ทั่วถึงนะครับ คาดว่าปีนี้ถ้า ผลผลิตได้เป็นที่น่าพอใจก็ จะมีการต่อระบบสปริงเกอร์ครับ ก็เป็นทุกทุกต้นเกือบทุกต้นครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสวนเลยครับ เนี่ยครับ ก็ปล่อยเจิงนองแบบนี้เลยน้ำ ท่วมเลย ไม่ต้องกลัวระบบรากเน่าโคนเน่านะครับ ต้นนี้คือต้นตอทุเรียนพื้นบ้าน อัดน้ำให้เต็มที่ครับ ถามว่าต้นไม่สวยก็มี ไม่ใช่ว่าไม่มีครับทุกสวน ก็เหมือนนิ้วคนเราครับยังยาวไม่เท่ากัน แต่ว่าผลผลิตมันก็ยังมีเนาะ ไว้ไม่ไว้ก็รอดูกันอีก อีกขั้นตอนหนึ่ง นะครับ สายน้ำมันจะไม่ถึงครับ ตรงนี้ น้ำยังมาไม่ถึง ทุเรียนก็แตก ดอกเต็มเลยครับ ส่วนอีกสวนหนึ่งเป็นทุเรียนเสียบข้างเหมือนกันครับ อายุ สามปีกับแปดเดือนจะห่างกันหนึ่งเดือนครับ ตอนนี้ก็ออกเป็นบางต้นครับ ทางนู้นอากาศจะชื้นกว่า ทางนี้ก็จะแล้งเร็วกว่าครับ ตรงไหนที่อากาศ แล้งมันก็จะออกเร็วครับ บางต้นก็ยังมาน้อยนะฮะดอก ตอนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นกิ่งแขนง ก็มีตาดอกบ้าง อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เป็นพวกพวงมณีก้านยาว แล้วก็ หลงลับแล นะครับ ต้นไม่สวยก็ออก โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ พาเพื่อนๆมาชมทุเรียนสวนของอาจารย์ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ขอบคุณครับ